Hi It's better be again. เดี๋ยว สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องว่า ตื่นรู้สัจธรรมปัญญาแล้วทำไมมันถึงต้องมั่งคั่งด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลยนะคะ เดี๋ยวร้องเพลงรอคนเข้ามาแป๊บนึงนะคะ อยากอยู่ข้างเธอทุกวัน อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม แล้วเราหมุนไว้บ้างกับความใส่ใจ yeah ก็มันไม่รู้ทำไม เจอเธอที่มันหวั่นไหวเลยอยากจะ keep ช่วงเวลานี้เรื่อยไป คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเลี่ยงก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บาลาแบอยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อยากพูดไป ได้แต่ฝันว่าเธอรักกัน น่ารักไม่รู้แต่รู้ว่ารักอยู่ในรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่พักใส ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ หายใจเข้าลึกค่ะ No matter where be there, show you how much I might care. Keep my feeling deep inside. Could be just friend. คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อยากพูดไป ได้แต่ฝันว่าเธอรักกัน น่ารักไม่รู้แต่รู้ว่ารักอยู่ในรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่พักใส ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ไม่รู้แต่รู้รักอยู่ในรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่พักใส ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ สวัสดีค่ะ หายใจเข้าลึก วันนี้ว่าจะมาแบบ จริงๆ เวลาที่เหงาก็โอเค ไม่โดนเทแล้วหัวใจ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนจริงๆตอนแรกเนี่ย วันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะเพราะว่าเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อคืนนะคะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่า เราจะเริ่มแบบว่าโอเค แบบไลฟ์แล้วก็จะมีพักให้คนที่มาดูไลฟ์อ่ะได้พักผ่อนบ้าง <laughs> ได้พักผ่อนกับซอสบ้างแล้วก็เลยคิดว่าอ๋อโอเค เดี๋ยวก็แบบเมื่อวานไลฟ์แล้ววันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์ แต่ว่าขึ้นรถแล้วอดไม่ได้เลย พอมันได้ขึ้นรถแล้วมันเป็นอัตโนมัติเลยอะ ถ้าไม่ไลฟ์นี่ก็คือแบบว่า แฟนจะง่วงนอน <laughs> ก็เลยต้องไลฟ์นะคะ costume costume แปลว่าอะไรเธอ
Costume
costume อ๋อ costume อยู่ไหนแล้ววันนี้ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษเก่งมาก costume ว่าสั้นนึกเข้าใจว่าเป็น customer นึกว่าจะบอกว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน Hey yo what's up เป็นกระต่ายนะคะกระต่าย อะไร กระต่ายป่า <laughs> แชร์เลยคลิปนี้อ๋อขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณลีนเยอรมนีนะคะเขาอยู่ Terminal 21อุ้ยเลิศเลิศเลิศชอบนะอยู่ Terminal 21ถ้าเป็นสาขาอโศกนี่แบบ ชั้น 5อาหารปังมากแต่คนเยอะมากแบบไม่มีที่จะนั่งเลยแต่ว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากถ้าไปที่นั่นเราได้ขึ้นไปบน food court ชั้น 5แล้วก็กินส้มตำที่นั่นจะบอกเลยว่า โคตรคุ้ม <laughs> อ่ะโอเคพอดีว่าเมื่อกี้ก็เลยว่าจะไลฟ์แล้วก็ เอ๊ะนึกหัวข้อไม่ออกเลย ว่าจะเอาคำถามที่คนถามมาช่วงที่ผ่านมามาไลฟ์นะแต่คำถามช่วงที่ผ่านมาเยอะมากแบบ 5-6 คำถามทยอยตอบไม่ทันเราก็เลยมาที่อันใหม่เลยนะคะพอดีว่าเมื่อวานนี้เนาะได้มีการไลฟ์กับคุณเพจสัจธรรมไปให้แล้วเนาะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะ พูดมั่วมากเมื่อคืนนี้พูดเรื่องอะไรอะ คล้ายๆว่า มีคนจะชอบถามในเรื่องของความมั่งคั่งมากๆเลยเนาะแล้วก็อารมณ์เหมือนแบบพูดในเรื่องของความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตกผลึกเลยนะว่าทำไมแบบความที่เป็นสัจธรรมเนาะแล้วเตยก็ตกผลึกว่า แล้วโค้ชครูในหลายๆท่านก็จะมาสอนให้แบบอย่างเช่นคุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับการเงินตอนแรกเตยเคยได้ยินคำนี้เตยก็ไม่เข้าใจนะคำว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกี่ยวกับการเงินคืออะไรหรอเราต้องแบบ ไปกอดไปจูบ เงินไหมหรือว่าเราก็พูดคุยกับเงินเคยเรียนไหมทุกคนเคยเรียนอันนี้ไหมเตยก็เคยเรียนนะแบบเหมือนไปพูดคุยกับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็งงว่าทำไมต้องไปพูดคุยกับเงินด้วยเหมือนคนบ้าเลย แต่จริงๆทุกอย่างเป็นจิตวิญญาณนะแต่จะบอกว่าตอนที่แต่ก่อนก็เคยทำอะไรอย่างนั้นด้วย <laughs> อุ๊ยอายจัง มันไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีนะถามว่ามันเข้าไหมมันก็โอเคมันก็เข้าแหละแต่ว่าช่วงตอนที่มาสัจธรรมอ่ะกระบวนการอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ได้ทำ แต่ว่า คือใจ บอกว่าใช่เธอ คือตอนที่เจอสัจธรรมอะรู้สึกงี้เลย รู้สึกแบบ คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่แย่ <laughs> ดูแล้วค่ะเมื่อคืนอ๋อขอบคุณค่ะคุณลินลีสวัสดีนะคะคุณพิมมาพัฒน์เฮยโยโยพี่ปูสวัสดีจ้าครูอั๋นนี่ก็คือแต่ละวันแต่ละมือแต่ละ day แต่ละมือแต่ละ day ถูกเลข แบบประมาณวันละครึ่งหมื่นเบาๆชิวๆแล้วก็ไปขับรถเล่น <laughs> ชิวๆเนาะชีวิตเนอะ อะไรมันจะมีงานอะไรที่ปังขนาดนี้วันนี้ฝนตกวันนี้ฝนตก ไหลจะได้เข้าหัวข้อไหม ขอเมาส์นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าหัวข้อแล้ว เตยอ่ะกลับบ้านใช่ปะทุกคนคือก่อนหน้านี้เตยกลับบ้านเตยกลับอุดรเตยกลับประมาณเกือบอาทิตย์เลยนะประมาณ5 วันแล้วเตยกลับปุ๊บ ไม่รู้ว่าปกติเขาจะเธอมากับฝนใช่ไหมแต่เตยมากับแดด <laughs> ไม่รู้ไวเบชั่นอะไรที่พกติดตัวไปด้วยงงมากสงสัยซอนไม่อยากให้เปียกฝนหรือยังไง คือพอไปถึงอุดรนะมันเหมือนฝนไม่ตกมันเหมือนมันจะตกมันครึ้มมันเหมือนมันจะตกฟ้ามันจะครึ้มแต่มันจะไม่ตกเลยทุกคนแล้วเตยก็งงแต่เตยก็ซักผ้าตากผ้านะอยู่บ้านก็ซักผ้าตากผ้าแล้วคิดโอ้สงสัยซอสจะ support เราให้เราตากผ้าเพราะว่า แม่ไม่อยู่ก็เลยแบบว่ายกเครื่องซักผ้ามาไว้ในบ้านเพราะว่าครั้งก่อนมีคนยกเครื่องซักผ้าไปให้เราใช่ปะล่ะเขากลัวเรายกหนักเขาก็เลยยกไปให้เราแล้วคราวนี้ก็เอาเครื่องซักผ้าไว้บ้านพอเครื่องซักผ้าไว้บ้านเตยก็ขี้เกียจแบบต่อสายต่อน้ำขี้เกียจเลื่อนอะเตยก็เลยซักมือเราก็เลยคิดว่าซอสคงจะ support take care เรามากในการตากผ้าก็คือ ทุกวันฝนไม่ตกเลยทุกคนที่เตยแบบกลับอุดรประมาณเกือบอาทิตย์แล้วคราวเนี้ยพอพี่เตยอ่ะเขามาส่งเตยที่สนามบินเท่านั้นแหละพอเตยเข้าประตูปั๊บ ฝนแบบบึ้มลงมาแล้วพี่ก็บอกว่า หลังจากนั้นฝนก็คือตกทุกวัน <laughs> แล้วคราวเนี้ยพอเตยแบบว่ากลับมาที่กรุงเทพใช่ปะยายก็บอกว่าที่เนี่ยฝนตกทุกวันเลยแต่พอเตยมามันก็รู้สึกว่ามันยังไม่แบบไม่มีฝนเลยอะไรเงี้ย กีรับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มนะคะหายใจเข้าลึกนะคะตั้งจิตนะคะอ่ะตั้งจิตอะไรก่อนตั้งหมายถึงตั้งสติตัวเตยอ่ะตั้งสติก่อนนะคะ <laughs> โอเคอ่ะหายใจเข้าลึก แล้วก็มันก็จะมีใช่ไหม mindset ทางการเงินจริงๆถามว่ามันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวนะเพราะว่า mindset ทางด้านการเงินเนี่ยส่วนมากก็จะมี อย่างที่เคยไปสอนในคุณสัจธรรมแปลให้แล้วก็จะมีในคอร์สกฎแรงดึงดูดการเงินใช่ไหมที่แบบว่า คือหลายคนที่เรียนในเรื่องจิตวิญญาณหรือสัจธรรมมาพอ มาที่ back to the basic mindset ทางการเงินอะแค่นิดเดียวโอ้โหการเงินเปิดไหลโฟมากเพื่อนเตยหลายคนมากเลยนะที่แบบ เขาเรียนสัจธรรมเรียนจิตวิญญาณมานานอะแล้วเขาติดเรื่องนี้เพราะว่าคิดว่าจะต้องแบบเฮ้ยการที่มาจิตวิญญาณมันจะมั่งคั่งไม่ได้หรืออะไรแต่ mindset แค่นิดเดียวอะมันเปิดเลยเพราะว่าเราอาจจะแค่นิดเดียวเท่านั้นเนาะ ทุกคนแล้วเสร็จแล้วคราวนี้จะมาพูดต่อว่าทำไมการตื่นรู้สัจธรรมปัญญามันถึง ทำให้เกิดความมั่งคั่งคือหลายคนอ่ะบางทีมาสมมุติเอาง่ายๆมาฟังสัจธรรมมีพี่ท่านหนึ่งเนาะพี่ณชา พูดชื่อ พี่ณชาเนี่ย ก็คือพี่เขาก่อนหน้านี้เขาเล่าเขาเรียนมาหลายที่เขานู่นนี่นั่นแล้วก็มีเข้ามาฟังเพจสัจธรรมด้วยนะแล้วก็ตอนนั้นฟังบทสวดเงินไหลเข้าเขาก็โอ๊ยออเดอร์เข้านู่นนี่นั่นรัวๆเลยแล้วเขาก็ไปที่อื่นใช่ไหมมันก็มีตุ้ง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 อะไรมากมายซอสข้างในก็เรียกเขาให้เขากลับมาฟังสัจธรรมเขาเลยกลับมาฟังสัจธรรมเนาะ แต่ก็เลยบอกเขาว่าให้แบบ เรียนหน้าเพจอะเรียนแบบตั้งใจฟังแบบเหมือนเราจ่ายเงินลงคอร์สแพงๆแบบจ่ายแพงๆไปเลยให้แบบ เหมือนให้ CF ในจินตนาการอะให้ความรู้สึกเหมือนเราเรียนลงคอร์สแล้วเราจะตั้งใจเรียนพอตั้งใจเรียนเราจะเก็บทุกเม็ดแล้วพี่เขาก็ ฟังแบบทุกวันฟังเยอะมากจนแบบขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนาะ ของเพจว่าเป็นคนที่เสพคอนเทนต์เยอะที่สุดแต่ว่าไม่ได้เป็นการแข่งขันอะไรเหมือนข้อสอบขนาดนั้นนะแต่เตยก็จะมาอธิบายตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ปะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังงานเนาะบังเอิญที่เตยได้ inspire เรื่องนี้เพราะว่าเมื่อเช้าเตยตื่นเช้ามาเตยก็เห็นแบบเพื่อนในเฟซเขาก็แชร์เรื่องเงินแชร์อะไรแล้วก็บางทีเราก็อ่านเนาะว่าmindset ความมั่งคั่ง1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่านแล้วเราก็เห็นตัวเองอะตัวเองในอดีตว่าแต่ก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็อยากรู้อยากที่จะเข้าถึงใช่ไหมว่า มันต้องเขาต้องทำยังไงเรามีวิธีคิดอย่างนี้หรอหรือวิธีทำอย่างนี้หรือการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแต่พอหลายคนที่บางทีพอมาตื่นรู้ในสัจธรรมปัญญานะตื่นรู้ในสัจธรรมปัญญาบางครั้งยังไม่ทันได้เรียนเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำบางครั้งอาจจะแบบเรียนใน อะไรอะ การ ดูแลอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆเวลาว่าทำไมเวลาคนนั้นคนนี้มาทำไม่ดีกับเราหรือว่าอะไรใดๆการตื่นรู้อะที่มันบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ใช่แบบ ยังไม่ใช่เรื่องแบบการจะดูดเงินยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการตื่นรู้แบบว่า คิดก่อน ตื่นรู้ที่แบบว่า <laughs> นึกไม่ออก มันเยอะเนาะมันครอบจักรวาล กฎของโลกใบนี้โน่นนี่นั่นในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเราอะแล้วแค่บางทีเราฟังเนาะทุกคน แค่เราฟังอะ คือจริงๆตอนที่เราฟังมันก็ alignment แล้วแหละมันก็เป็นคลื่นเดียวกับสิ่งนั้นแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นพลังงานเนาะมันเป็นคลื่นเดียวแล้วก็เหมือนมันจะมีสเกลพลังงานใช่ไหมคะ ว่าคลื่นเนี่ยมันจะมีหลายคลื่นมากแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าคลื่นด้านบนเนี่ยมันจะมีทุกสิ่งที่มันดีงามแล้วส่วนมากอะเวลาที่มาตื่นรู้แล้วก็ตื่นรู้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 มันเหมือนมันเคลียร์ล้างท่อเคลียร์ของเก่ามันคล้ายๆว่าคล้ายๆท่อสายยางอะแล้วเราเคยมีสิ่งที่มันอุดตันท่อสายยางเราอะมันก็คือพลังงานลบทั้งหลายใช่ปะความตุ้ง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 ความไม่รู้หลักๆจะเป็นความไม่รู้ทั้งปวงที่เราใช้ชีวิตแบบ react กับสถานการณ์ข้างนอกหรือว่ามายาตรงหน้าใช่ไหมที่เราไป อะไรใดๆที่เราไม่เคยรู้ว่าที่ไม่เคยกุมพลังอำนาจเข้ามาที่ตัวเราแต่ว่าเป็นการส่งออกไปที่ข้างนอกแล้วก็อาจจะเป็นการโทษข้างนอกหรือว่าใดๆพอเรามาตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้มันเหมือนเป็นการกระเทาะ คือคำของอับราฮัมพิงค์นี่เขาใช้คำว่า release resistance เนาะแต่ว่าบางครั้งก็คล้ายๆกระเทาะโคลนกระเทาะเปลือกใดๆก็ตามที่มัน release ออกเคลียร์ออกอะเคลียร์ออกคล้ายๆการปอกใบกระหล่ำอะที่มันออกทีละใบทีละใบมันเคลียร์ออกเคลียร์ออกเนี่ยแหละคือการตื่นรู้ไปตามลำดับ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 สเกลพลังงานมันขึ้นใช่ไหมทำไมมันถึงมั่งคั่งเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติแบบไม่ได้ใช้ความพยายามดูดหรืออะไรด้วยซ้ำที่ว่าทำไมบางคนที่แบบเฮ้ยแค่คิดอันนี้ก็เกิดแล้วอะแบบเฮ้ยยังไม่ทำอะไรอันนี้เงินเข้าแล้วเหรอเอ้าทำไมแบบอยู่ดีมันก็ขายดีเลยอะแบบโน่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบที่ทุกคนแบบว่า แบบงงมากเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมันจะล้อมมาด้วยกันจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับคำของอับราฮัมฮิงเนาะที่แบบว่า สายธารแห่งความผาสุกอ่ะมันมีอยู่แล้วเหมือนออกซิเจนในอากาศ รอให้คุณเปิดรับ วิธีการเปิดรับก็คือหายใจเข้าลึกๆ ง่ายไหม <laughs> อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ <laughs> ก็คือเนี่ยจริงๆทุกอย่างอ่ะมันมีอยู่แล้วทุกอย่างมันมีรออยู่แล้วจริงๆเลยนะทุกคนมันอยู่แต่มันอยู่แค่คลื่นพลังงานในตัวเราที่มันจะ match แล้วเราจะทำยังไงให้คลื่นเราไป match มันล้อมาด้วยกันอัตโนมัติสังเกตดีว่าเวลาเรายังไม่ทันได้ไปเขียนเสกสร้างอะไรยังไม่ทันได้ไปโปรแกรมจิต หรือว่ายังไม่ทันได้บางครั้งยังไม่พูดไม่อะไรอ่ะ เหมือนมันรับขึ้นมันก็ไปเจอเลยมันเข้ามาเร็วๆเพราะว่าอะไรมันคือการ matching เพราะว่าระหว่างทางอ่ะเราได้มีการยิงจรวด Rocket of Desire มีการส่งความปรารถนาอยู่แล้วตลอดเวลาในชีวิตที่เราอยากได้นั้นจังเลยอยากได้ชอบอันนี้จังเลย มันยิงปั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 งอยู่แล้วจริงๆมันมีอยู่แล้วตลอดเวลามันแค่รอเราไป matching แต่ว่าพอเวลาที่เราอ่ะมาตื่นรู้ในทางด้านจิตวิญญาณสัจธรรมปัญญามันมาเป็นธรรมชาติสังเกตไหมว่าคนที่เขาตื่นรู้จะทำปัญญา เขาก็จะยิ้มตาหวานๆเนาะตาเยิ้มๆหวานๆแบบ เมายาซอส เขาอาจจะไม่ได้เอาเงินมาโชว์เป็นปึกหรือว่าอะไรอ่ะแต่เขามั่งคั่งอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ มันเป็นความ well-being แบบนั้นเลยเพราะว่าตอนที่เตยมาเจอแต่ก่อนน่ะเตยต้องมีการแบบพยายามทำพยายาม act นะ act ที่จะเหมือนกับ มีคล้ายๆว่าเหมือนเราจะมีชีวิตคนมีอยู่ที่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเตยมารู้สัจธรรมปัญญาเตยไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นเลยทุกคน คือเราใส่ คือแบบแต่งตัวธรรมดามากหรือว่าเวลาไลฟ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือธรรมดามากแต่ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตอะไรทุกอย่างอะเป็นอะไรที่แบบมันไม่คาดฝันว่ามันจะเจออะไรอย่างเงี้ยในการที่มันเข้ามา matching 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 อะคือแต่ก่อนมันก็อาจจะมีอยู่มั้งแต่เราไม่เคย เหนือกว่าวัตถุข้างนอกอะสมมุติว่าแต่ก่อนอะ อาจจะ เคยกินแหละอาหารอร่อยหรือที่สวยๆมันก็อาจจะมี ความไป match อะเพราะว่าโดยธรรมชาติของเรามันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคน เรียนรู้การคิดบวกมา แต่ว่ามันไม่เคยได้มีความสุขใจแบบ pure อย่างแท้จริงอ่ะทุกคนในการที่จะเป็นพลังงานที่มันจะ ค่อนข้างเป็นธรรมชาติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติ แต่ว่าอันเนี้ย หมายถึงว่าเวลาที่เราอ่ะมาตื่นรู้ใช่ไหม เดี๋ยวจะสรุปจบนะเพราะว่าเริ่มพูดวนแล้ว หายใจเข้าลึก เวลาที่เราอ่ะมาตื่นรู้ในสัจธรรมปัญญาอย่างเงี้ยตื่นรู้ไปตาม step ใช่ไหมความมั่งคั่งเราก็มาตาม step แต่ก่อนอ่ะเตยเคยได้ยินคำนี้จากพี่วชาเนาะ ประมาณว่าพี่วชาอันนี้ที่เล่าเนาะว่าพี่วชาฝันใช่ไหมฝันว่าเวลาที่เราอ่ะ จำเป็นคำพูดตรงๆไม่ได้เหมือนตื่นรู้สัจธรรมปัญญายิ่งแบบตื่นรู้ มากขึ้นมากขึ้นปัญญามากขึ้นอ่ะเงินเราจะเพิ่มไปด้วยซึ่งตอนนั้นเตยยังไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้มี ในเรื่องของความมั่งคั่งอะไร ในความ well-being หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าถ้าแบบคนอย่างเราถ้าแบบกว่าจะไปเรียนรู้เรื่องการเงินหรือว่ากว่าจะไปเรียนรู้วิถีคนสำเร็จหรือลงมือ action ตามแบบคนอื่นที่คนอื่นบางทีเขาแบบขยันหรือว่ามาแบบร้อยคูณร้อยพันคูณพันอย่างเงี้ยกว่าเราจะไปถึงมันคงจะยากมากเลยในความคิดเตยเนาะเตยก็เลยคิดว่าเอาทางที่มันน่าจะเราน่าจะพอไปได้ ละกันแบบที่พี่วชาบอกก็คือในการมารู้สัจธรรมปัญญาละกันมันก็ดูโอเคดูง่ายดีนะมันก็โอเคแล้วก็แค่ฟังแล้วก็มาฝึกอันนี้ในความคิดของเตยนะบางคนอาจจะ ชอบทำแบบนั้นมากกว่าก็ได้เหมือนกันเอาตามที่ทุกคนชอบนะคะ <laughs> เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบนะบางคนฟังเตยพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ฟังเลยเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่าไม่ชอบเขาชอบการแบบ อันนี้เตยจะเล่าให้ทุกคนฟัง คือคนเราเนี่ยเกิดมาแตกต่างกันเนาะในพระเจ้าที่สร้างโลกขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยถ้าใครชอบในเวไหนนะทุกคน คือเราสามารถที่จะ allow นะให้ allow เลย allow คือการปล่อยแล้วเราจะเป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่งแล้วสิ่งต่างๆที่เราปรารถนามันยิ่งจะไหลเข้ามามากขึ้นถ้าเรายิ่ง allow ให้ผู้อื่นเขาได้เป็นในแบบที่เขาเป็นรวมถึงบางครั้งอ่ะบางคนเขาอาจจะชอบแบบ อันนี้คำครูพลอยขึ้นมาเลยอ่ะคนที่เขายังรักในความเหนื่อยยาก หรือว่าไม่ได้สุขภาพดีหรือว่าใดๆก็แล้วแต่มันไม่ใช่เป็นการว่าเขานะยิ่งเตยมารู้ในเรื่องของ Human Design อ่ะเตยรู้ว่า มันจะมีบางคนที่เขาชอบ <laughs> ที่ไม่เหมือนกันอ่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะเลือกให้ตัวเองได้นะแต่เขาต้องเป็นคนเลือกให้ตัวเองเพราะว่าความยิ่งใหญ่มันอยู่ในตัวเขามันเป็นฟรีวิวไงมันเป็นความยิ่งใหญ่ทั้งในจิตวิญญาณของทุกคนเขามีความเป็นซอสเป็นพระเจ้าในตัวเองอยู่แล้วแต่เขาต้องเพราะว่า ทุกคนเป็นความยิ่งใหญ่เนาะโดยตัวเราเนี่ยเราต้องเลือกให้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรเขาแล้วเราก็ต้องอนุญาตให้เขาเลือกในแบบที่เขาอยากจะเลือกด้วยไม่ว่าจะใดๆก็ตามเราแบบถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะให้เขาอ่ะมาเป็นเหมือนเราทั้งหมดอ่ะทุกคน เราจะไม่ได้มีความสุขสักทีเพราะว่าเราอ่ะจะมีอันเมื่อเช้าเตยเพิ่งอ่านเนาะเหมือนเจอรี่เขาชอบถามอับราฮัมฮิกแล้วเขาก็จะถามตลอดทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วทำไม คน ไม่ดีถึงรวยแล้วทำไมคนที่ทำไม่ดีเขาถึงยังได้เจอสิ่งดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะถามตลอด อับราฮัมฮิกก็จะบอกว่า it's not your job it's not your job แปลว่า it's not your job เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่งานของคุณแต่ประมาณว่าแต่ถ้าแปลเป็นคำแรงๆก็ประมาณว่า อย่าเผือก <laughs> บอกว่าเผือกละ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแล้วถามกี่รอบอ่ะ อับราฮัมฮิกก็จะตอบแต่ว่า it's not your job แล้วคราวเนี้ย คุณเจอรี่ก็เลยถามว่าแล้ว what my job ก็คือแล้วงานของฉันอ่ะมันคืออะไรประมาณเนี้ยแล้วฉันต้องทำอะไรถ้าแบบ แล้วอับราฮัมฮิกก็เลยบอกว่า งานของคุณก็คือ allow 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 it แล้วแบบว่าแล้วเจอรี่ฮิกก็บอกว่าไม่ว่าจะถามอับราฮัมฮิกกี่รอบอะอับราฮัมฮิกก็จะบอกแบบนี้ว่างานของคุณก็คือ allow มีแค่นี้เลย การ allow นี่คือถ้าแปลอาจจะแปลว่าอนุญาตหรือว่าเปิดรับใช่ไหม แต่สำหรับเตยเนี่ยการ allow ก็คือการแบบ เป็นอิสระทุกคนเตยชอบคำนี้มากเลยนะ คือคำว่า allow แปลตรงตัวแปลว่าอนุญาตใช่ปะถ้าในหนังสือแปลเขาจะแปลว่าเปิดรับแต่สำหรับเตยนี่คำว่า allow แปลว่ามันแบบเป็นอิสระเป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่งปล่อยให้ทุกสรรพสิ่งเขาเป็นไปในธรรมชาติอะเรามีหน้าที่เลือกให้ตัวเองก็พอว่าเราต้องการอะไรแค่นั้นเองทุกคน แล้วพอเราเป็นอิสระจากทุกสิ่งนะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ทุกอย่างมันจะ เหมือนกับว่าที่บอกว่าสายธารแห่งความผาสุกมันมีอยู่แล้วในอากาศอะรอแค่เราเปิดรับรอแค่เรา allow แต่ก่อนหน้านี้ที่บางทีมันยังติดติดขัดขัดเพราะว่าเราไปบางทีเราก็ไปต้านมันตรงนี้ด้วยแหละมันก็ไปต้านโดยการที่แบบบางครั้งเราไปสนใจในสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ว่าทำไมคนนั้นเป็น อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้เป็นต้น Hello สวัสดีคุณส้มซ่า หวัดดีหมีตู่ <laughs> กรี๊ดตังเข้าขวัญเลิศนะคือดูไลฟ์ทีไรตังเข้าตลอดเลยนะ เลิศมากเลยเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์แล้วก็โอ้โหคนก็ถูกเลขในไลฟ์เนาะดูแล้วก็ถูกเลขเนาะค่ะ ขอบคุณคุณครูหนามเตยทุกวันทุกวันนะคะรักทุกวัน แชร์เก็บไว้ดูใหม่วันนี้เรา get อย่างหนึ่งจากการดูเพจสายธรรมแปลให้แล้วกับเตยตู่เดี๋ยวลองไปทำกับตัวเองแล้วจะมารีวิวเอา <laughs> แล้วไม่บอกแล้วว่าอะไร <laughs> สรุปก็คือว่าทำไม สรุปจบเผื่อฟังมานานแล้วทุกคนก็คืองงว่าพูดเรื่องอะไรใช่ไหม โอเคหายใจเข้าลึกพูดใหม่ สรุปว่าทำไมถึงตื่นรู้สัจธรรมปัญญาแล้วมันถึงมีความมั่งคั่งเพราะว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันอยู่ขึ้นสูงที่มันมีเป็นธรรมชาติอยู่แล้วจริงๆมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติความมั่งคั่งหรือว่าใดๆความ well being สิ่งดีงามอะไรจริงๆมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ เราอะขวางมันไว้หรือบล็อกมันไว้ด้วย resistance ถ้าแปลตรงตัวอาจจะแปลว่าแรงต้านซึ่งแรงต้านตรงนั้นเนี่ยบางทีฟังแล้วมันก็งงใช่ไหมเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแปลในแปลในแปลในแปลคือจริงๆแต่ก่อนเตยก็เป็นคนที่อยากพูดอะไรก็พูดไปเลยนะเป็นภาษาแบบไทยบ้านแต่ว่าเราก็โดนก่อนหน้านี้ อาจจะมีซอสคอมเมนต์มั้งว่าประมาณว่าพูดดูไม่มีหลักการเลยเจ้าเดาเนาะเดาไปเรื่อย ประมาณว่าเราอะเดาอะไรอย่างงี้ไงว่าเราแบบว่าเราเดาเอาเองเราก็เลยแบบว่าทำเป็นแอปแอทำเป็นพูดจาดูมีหลักการนิดนึงก็ได้ <laughs> เพราะเราเอ้ยขอบพระคุณเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสน่ะจีเนียตลอดเลยนะ คือเจ้าอาวาสนี่คือ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นอับดุลอะ อับดุลแบบว่าใครอยากรู้อะไรถามที่เจ้าอาวาสเลยคือเลิศมาก ยอดเยี่ยมมากนะคะก็คือพอ ก่อนหน้านี้เรามี resistance ใช่ไหมพอเรามาตื่นรู้พอตื่นรู้อ่ะมันเคลียร์ของที่ไม่ใช่ออกความเชื่อที่ไม่ใช่หรือว่าบางอย่างหลายเรื่องในชีวิตมากของเตยก็เหมือนกันนะที่เราอ่ะเข้าใจแบบนี้มาตลอดอาจจะความเชื่อในสังคมหรือว่าอะไรที่มันคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เช่นในเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้ที่มาที่ไปใช่ไหมเราตรงไปที่แก่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นการตื่นรู้มันเคลียร์ resistance เคลียร์ความเชื่อที่ไม่ใช่ออกมันก็โล่งไงพอมันโล่งพลังงาน ทุกอย่างมันมีที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติมันก็ไหลมา หรือพูดอีกง่าย ๆ ก็คือในที่ท่านเจ้าอาวาสพูดอะเพราะว่าเราเข้าใกล้ vortex มันเป็นธรรมชาติเลย เพราะว่าเวลาที่เราฟังสัจธรรมหรือตื่นรู้อะสังเกตใช่ไหมเวลาฟังแล้วเบา ฟังแล้วเบาเลยค่ะ เบาความรู้สึกเบามันอยู่ด้านบนไงความรู้สึกหนักเหมือนหินมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันเบามันพอขึ้นไปเบาๆ เบายิ่งเบาก็ยิ่งเข้าใกล้ vortex ซึ่งอยู่ในนั้นมันก็มีทุกอย่างรวมถึงความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งเป็นหนึ่งใน subset สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ มันอยู่ในนั้นทั้งหมด เราก็เลยได้รับสิ่งที่ดีงาม จริง ๆ มันทุกเรื่องแหละ เรื่องเงินอะแค่หนึ่งในนั้น เท่านั้นเองนะคะ โอเค พหูสูตรอย่างก่อนพหูสูตรแปลว่าอะไรเธอ
ไม่รู้
พหูสูตรแปลว่าอะไรอะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่อีทโอเค vortex คือจวดขั้นสุด เจ้าอาวาสก็คือ genius มากเลยนะ สุดยอดมาก ต้องขอบคุณพ่อปู่มากเลยนะ ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร แบ่งปันปัญญาให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะเราก็โชคดีมากเลยเนาะที่เราได้เจอกันนะคะ ก็อันนี้เตยก็เลยเข้าใจเลยนะว่า ทุกคนรู้ไหม อันนี้ที่เตยจะสรุปบอกว่า เวลาที่บางทีเตยแบ่งปันหรือเห็นคนอาจจะไม่ว่าจะเสพคอนเทนต์หรือว่าอะไรก็ตาม ถ้าไม่ได้ล้างท่อเคลียร์ท่อ หรือเคลียร์ทางจิตตรงเนี้ยจริงๆอ่ะ มันก็ ไม่เข้า เงินมันไม่เข้า มันเหมือนคลื่นที่ว่ามีคนถามเตยว่าทำไมคนที่มารู้ทีหลังเขาถึง ไปได้จวดกว่าเราที่มารู้นาน มันไม่เกี่ยวว่าใครรู้ก่อนรู้หลัง มันเกี่ยวกับขณะต่อขณะ ปัจจุบันเข้าใจไหมคนที่ keep going stay tuned เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอยู่ตามธรรมชาติคลื่นเนี่ยมันก็มีอยู่ตามธรรมชาติทุกพลังงานทุกช่วงคลื่นนี่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ตัวเราก็เป็นคลื่นใช่ไหมถ้าเราอยู่ใน high vibration สิ่งดีงามมันก็เข้า ถ้าเราบังเอิญ เอาตัวเองไปเล่นกับข้างนอก ไปไหลตามข้างนอกในด้านที่เราไม่ชอบ มันก็เป็นการที่บล็อกตัวเองอยู่ไม่รู้ตัว มันมีแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้อง เคลียร์ท่อรางท่อให้ตัวเองนะคะ เข้าใกล้ก็ได้เข้าใกล้ในความเขาเรียกว่าอะไร ในความรู้สึกเบาในความรู้สึกดี ขยับขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ขยับความสัมพันธ์ ของเรากับซอสเข้าไปใกล้ close the gap อะ close the gap ในความ alignment ของเรากับซอสเนาะไปอยู่ในความรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ายังแบบยังเข้าไม่ได้อะ ก็ดูก็ได้ดู หรือเสพหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ที่เขาบอกว่าเราจะ เป็นคน5คนที่เราอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ที่เขาบอกอะ เพราะหูสูตรอ๋อผู้รู้ผู้ปราชญ์เอ้าหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยแพงมากต้องล้างท่อ จริงพอไม่งั้นพอเราเรียนรู้แต่ mindset อะเห็นไหมว่าทำไมเราถึงไม่ได้สักที ทำไมเราเรียนรู้ว่าคนรวยเขาทำยังไง1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเราก็เรียนอยู่นี่แหละไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนี่ยก็พยายามเรียนอยู่ฟังอยู่มันไม่ได้เคลียร์ที่จิตไง จิตข้างในเรานี่หรือบางคนเรียกจิตวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือต้นตอเห็นไหมว่าพอคนที่ตรงมาทางเนี้ยมันก็เลยมาแบบทางตรงอย่างแท้จริงที่ไม่ต้องอ้อมเยอะมากเกินไป พหูสูตรคือการเรียนรู้การเก่งในการฟังอ๋อ เหมือนสุตตมยปัญญาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะ การตื่นรู้จากการฟังก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถส่งไวเบชั่นจากจิตสู่จิตได้เนาะเป็นการเขาเรียกว่าการตื่นรู้จากการฟัง เคลียร์พลังงาน โดดลงน้ำ <laughs> แล้วปล่อยตัวลอยๆขอตัวไปเที่ยว vortex ก่อนนะครับแล้วมาย้อนใหม่ซอสบอกว่าถ้างงกับชีวิตไม่รู้จะทำไง ให้ยังไงทำยังไงก็ได้ให้เข้าใกล้ vortex ถ้าบางคนไม่เข้าใจคำว่า vortex คืออะไรนะก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกดีการที่เรารู้สึกดีก็คือเราเข้าใกล้ vortex แล้วนะจ๊ะโอเค ขอบพระคุณทุกคนมากขอบพระคุณเจ้าอาวาสขอบพระคุณครูอ่านขอบพระคุณด็อกเตอร์นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะบ๊ายบาย I love you จ้า